สวัสดีค่ะ พบกับ Intensive gat นะคะ เป็นการสรุป gat แล้วก็ตะลุยโจทย์ย้อนหลังเพื่อที่ทำให้เราได้คะแนนเกิน ร้อยสิบ up นะคะ part แรกเนี่ย conversation เนี่ยข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบห้า สามสิบเจ็ดจุดห้า คะแนนเลยนะลูก สามสิบเจ็ดจุดห้า คะแนนเลย เพราะฉะนั้นเป็น หนึ่ง ใน สี่ เลยนะคะ คอนเซปต์คือเวลามันน้อยลูก เราอย่าอ่านละเอียด เราอย่าแปลหมดทุกตัวมันจะเสียเวลาในการทำข้อสอบ part อื่น เราต้องทำให้เร็วและถูก โดยมีสูตรอะไรนั้นไปดูกันค่ะ มีทิป สี่ ข้อนะคะ ข้อที่ หนึ่ง คือ หนึ่ง ดู keyword อ๋อเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ keyword ก็คือคำที่สำคัญ สอง เราต้องแม่นคำถาม เพราะข้อสอบชอบออกประโยคคำถาม สาม สุภาพโลกสวย สี่ อย่าเวอร์ อย่าซ้ำ เน้นดูบวกลบดูตามเอกสารเลยนะลูก หนึ่ง ดู keyword นะคะ หนึ่ง ดู keyword ก็คือ keyword คือคำสำคัญ สมมติว่ามันเกิดขึ้นที่ไหนล่ะ สมมติว่า shopping mall นะฮะ ห้างสรรพสินค้าปุ๊บ นี่นะถ้าเกิดว่ามันมีคำศัพท์หรืออะไรก็ตามเกี่ยวข้องกับราคาภาษาอังกฤษก็คือคำว่า price นะคะ เราก็ต้องสแกนหาคำว่า how much ถูกไหมลูก หรือแบบเกี่ยวกับการลงการลองเงี้ย เราก็แบบหาศัพท์ว่า try on หรือมีการคืนของนะฮะ เราก็ต้องหาคำว่า receipt ที่แปลว่าใบเสร็จคืนของ โดยตัวอย่างค่ะลูกค้าสมมตินี่คือคนป่วยนะฮะ เป็นคนป่วยปุ๊บ แล้วมันมีโจทย์ว่าเออเราจะพูดยังไงกับคนป่วย ข้อที่ หนึ่ง take it easy time fly กับข้อที่ สอง get well soon หนูตอบเลยลูก A กับ B หนูตอบเลยคะ A กับ B หนูตอบเลยคะ ถูกต้องค่ะตอบข้อ B boy เพราะ keyword คือคำว่า get well เลยลูก get well soon นะ เราต้องดู keyword สำคัญที่สุดนะ keyword จะทำให้เราหาคำตอบได้เจอ ลองดูตัวอย่างนะคะ นี่คือ keyword คือ rare medium แล้วก็ well done ถ้าเป็นสมัยก่อนเด็กจะไม่รู้เลยนะฮะ ปัจจุบันขอบคุณ MasterChef Thailand นะ ก็คือระดับความสุกของเนื้อ ครูก็ตัด choice salad salad ออกไป มันก็จะเหลือ beef กับ beef ที่แปลว่าเนื้อ แต่ว่ามันก็จะมีความสุภาพนะฮะ ความสุภาพคือ would you like ถ้าลูกเจอคำว่า would you like เนี่ย มันก็มักจะเป็นสิ่งที่สุภาพ แล้วข้อสอบก็ชอบออกด้วย ประเทศไทยเน้นข้อสอบที่มันสุภาพจึงตอบข้อที่ สอง ค่ะ ข้อต่อไปง่ายมากเขาบอกว่า coffee or tea โอ้โหลูกค้า coffee or tea นี้ถ้าข้อลูกนี้ตอบไม่ได้หนูตอบไม่ได้ครูจะร้องไห้นะคะ หนูมันสแกนกรรมออกมาแล้ว มันมีข้อเดียวที่เกี่ยวข้องกับ coffee or tea ที่เป็น keyword ของมัน นี่เป็นข้อสอบจริงเลยนะคะลูกค้าเป็นข้อสอบจริงเลย ก็คือคำว่า drink นั่นเองมีข้อเดียวนะคะ คือข้อที่ หนึ่ง ค่ะ anything to drink รับเครื่องดื่มอะไรไหมคะ ส่วนข้อ สอง นะฮะคำนี้ออกเสียงว่า dessert แปลว่าของหวาน อันนี้คุณครูเก็งไว้นิดนึง เผื่อว่าปีนี้มันแบบออกเกี่ยวกับเรื่องของวงของหวานนะ desserts desserts นะก็จะแปลว่าของหวาน แต่ถ้าตัว s ตัวเดียวลูกขาตัว s ตัวเดียวนะฮะคำนี้ desert แปลว่าทะเลทรายค่ะ ทะเลทราย หรือถ้าอ่านว่า desert จะแปลว่าละทิ้ง ละทิ้งไม่สนใจ เนี่ย นี่ก็คือการหา keyword บางทีนะฮะ เราสามารถจำจาก keyword ได้เลยว่าเราตอบข้ออะไร แล้วแบบสามารถรู้ได้ว่าเราได้กี่คะแนนนะเขาจำ keyword กันออกมาลูกค้าแม่นคำถาม เราต้องรู้ว่าทำไมมันต้องแม่นคำถาม เพราะว่าข้อสอบชอบถามประโยคคำถามมากที่สุดลูก เพราะมันได้วิเคราะห์จากคำตอบคำถามมี สอง ประเภทค่ะ อันแรกคือ ดับเบิลยู เอช กับ how concept คือเราจะไม่ตอบ yes กับ no นะคะ เราจะไม่ตอบ yes กับ no ถ้าตอบ yes no ตลกมาก who are you เธอเป็นใคร no เงี้ยเมากาวค่ะ และนอกนั้นอะไรขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช เราก็จะตอบ yes กับ no นั่นเองเนาะ Can you swim อะไรเงี้ย หรืออ่านแล้วใกล้เคียง yes กับ no เป็นการ say yes say no นะ of course sure นะตัวอย่างลูกเห็นไหมลูก where are you อันเนี้ยเราไม่ตอบ yes no นะคะ หรือ how have you been เป็นไงบ้าง ก็ไม่ตอบ yes no มันจะตลก นอกนั้นขึ้นต้นด้วย verb ช่วยต่างๆ ที่ไม่ใช่ ดับเบิลยู เอช เราก็ตอบประมาณ yes no หมดเลย ลองดูตัวอย่างข้อสอบเบาๆ นี่เป็นข้อสอบจริงนะฮะ เขาบอกว่า at my next door คำว่า at เป็น place สถานที่ลูกค้าคำว่า at เป็น place สถานที่ เพราะฉะนั้นก็ต้องถามคำว่า where ขึ้นต้น อ่ะ มีข้อเดียวเลยอะมีข้อเดียวเลยอะเห็นไหมเราก็ตอบข้อที่ สอง เบาๆ ไม่ยากอะไรนะจ๊ะ ต่อไปนี่ก็เป็นคำว่า yes ลูกมันตอบว่า oh oh yes แสดงว่าเราตัด choice where เห็นไหมคะ เราเอาไว้ตัด choice ได้เลย เพราะว่า ดับเบิลยู เอช เราจะไม่ตอบ yes no นะลูก ตัด choice when ได้เลยนะคะ ต่อไปเราก็ดูข้อนี้คำตอบไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้ชายเลยอะ่ะ เราก็ตอบข้อ สี่ ถึงแม้เราไม่รู้คำว่า specific แปลว่าอะไร แต่ specific แปลว่าชี้เฉพาะเจาะจง ดังนั้นข้อนี้มันก็จะแบบค่อยช่วยบอกรายละเอียดเฉพาะหน่อยได้ไหมคะ ได้ค่ะ เห็นไหมไม่ยากตัดใช้ได้เลย ข้อ สาม นะฮะ ต้องสุภาพโลกสวย ประเทศไทยเป็นข้อสอบที่ต้องตอบความแบบสุภาพไว้ก่อนนะลูก โลกสวยคือต้องตอบดูเป็นคนดี ถ้าถ้าเขาขอร้องให้เราช่วยเหลือแล้วเราไม่ได้ทำอะไรเราต้องช่วยนะฮะ แล้วก็คือไม่หยาบด้วย สุดท้ายนะฮะอย่าเวอร์อารมณ์อย่าเวอร์เกินนะคะ อย่าซ้ำ ถ้าเจอคำซ้ำระวังให้ดี มักจะผิด ยกเว้นว่าเขาถามเจาะเรื่องนั้น โดยเขาจะเปลี่ยนไปไปเลี่ยงโดยการใช้ pronoun ข้อสอบจะเลี่ยงโดยการใช้ pronoun แล้วที่สำคัญที่สุดนะฮะ ก็ข้อสอบชอบวัด vocab คำศัพท์นะ conversation ปัจจุบันเน้นวัดคำศัพท์ แล้วก็สำนวนเฉพาะเกี่ยวกับสถานการณ์นั้นๆ ดูบวกลบเอาไว้ตัด choice นะฮะ บวกคือดี ลบคือไม่ดี หนึ่ง ดู keyword สอง แม่นคำถาม สาม สุภาพโลกสวย อย่าเวอร์ อย่าซ้ำ เน้นดูบวกลบ นี่คือเทคนิคการทำ conver สั้นๆ เดี๋ยวเราไปตะลุยโจทย์กันนะคะ